คุณภูมิธรรมบอกให้คุณกัณวีร์
ได้เดี๋ยวจะไม่ทัน <laughs>
มูฟออน เรื่องอุยกูร์ เอออะฟังเสียงคุณภูมิธรรมเลยค่ะ
เออเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวหมดเวลาปะ
อ่ะฟังเลย
กัณวีร์เหรอ
ครับ
<laughs> กัณวีร์ก็ว่าให้กัณวีร์พูดไป
ครับเหมือน
ผมไม่ตอบแล้ว อืมกัณวีร์มีเรื่องมาให้ทุกวัน
ครับ
เอาความเป็นจริง อืม
จะทำให้คนในสังคมเข้าใจผิดในแบบบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอะ
ผมเท่าที่ติดตามคนในสังคมเขาเข้าใจมากเลยนะ เข้าใจตรงด้วย
เหมือน
ไปเรื่องอื่นดีกว่า
เหมือนเหมือนเหมือน
อย่าพูดเลยเรื่องกัณวีร์ขี้เกียจพูดแล้ว
เหมือนเขายังสงสัยอยู่ครับว่าเขาอยู่ไทยมาสิบปีอะไรที่เป็นเหตุผลที่เขากลับใจที่อยากจะกลับ
ก็ต้องมาถามผมได้ไงก็ต้องถามคนที่เขากลับใจ
ไป นะ
คุณกัณวีร์อยู่ทั้ง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ อยู่หลายที่ ตอนสมัยที่อยู่ทำเรื่องนี้ยังไงเท่านั้นเองผมไม่อยากตอบคุณกัณวีร์แล้ว อะไรที่เอามาเสนอก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ครับ
เอาเอาเรื่องที่คิดว่า
นั่นล่ะค่ะ คือวันนี้คุณกัณวีร์อย่างที่เห็นในภาพซ้ายนะคะ
โชว์จดหมายอะ
โชว์จดหมายค่ะจดหมายที่เป็นปัญหาคือฉบับที่สองเนาะที่บอกว่าปั๊มโลโก้ยังไงเส้นบรรทัดหาย คุณกัณวีร์บอกไม่ใช่โลโก้ลายน้ำจริงๆบอกตั้งแต่วันก่อนแล้วล่ะแล้ววันนี้ก็เอามาให้ดูบอกเนี่ยพลิกด้านหลังให้ดูด้วยนะด้านหลังก็จะมีโลโก้แบบนี้มันเป็นลายน้ำที่มีในกระดาษทุกแผ่นยืนยันว่าเป็นผู้ต้องกักชาวอุยกูร์ที่เคยอยู่เรือนจำกลางคลองเปรมแล้วมาอยู่ที่ตม.สวนพลูเป็นคนเขียนจริงๆ
ผมเปิดประเด็นไปเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสมัครใจความสมัครใจของเจ้าตัวผู้ลี้ภัยที่เดินทางกลับประเทศจีนแล้วก็มีความสมัครใจและมีประเทศเดียวหรือเปล่าในการที่ไม่มีประเทศใดเลยเหรอในการที่รับไปตั้งถิ่นฐานใหม่ประเทศที่สามอันนี้คือคำถามใหญ่ๆซึ่งยังไม่มีคำตอบแต่ตอนนี้คำถามทองสังคมเนี่ยพุ่งมาหาผมบอกว่าไอ้จดหมายต่างๆที่มีเนี่ยเป็นจดหมายจริงหรือไม่ในการที่เสนอไปผมก็อยากจะมาขอยืนยันนะครับอยากจะ ให้ทางพี่น้องสื่อมวลชน เห็นว่าเป็นจดหมายฉบับจริงหรือไม่จริง คือถ้าจะดูว่าเป็นจดหมายเป็นกระดาษแผ่นกระดาษฉีกที่มีรอยปั๊มก็คงจะแสดงให้เห็นชัดเจน ว่ามันไม่ใช่รอยปั๊มมันเป็นลายน้ำที่ติดกับกระดาษฉบับนี้นะครับสองด้านจะเห็นว่ามีลายน้ำ คือทุกแผ่นเนี่ยเขาจะมีลายน้ำอยู่แล้วแล้วผู้ต้องขังทุกคนเนี่ยจะเห็นครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถซื้อได้แผ่นละบาทคือผมไม่เคยพูดนะว่าจดหมายฉบับนี้ออกมาจากกรมราชทัณฑ์อย่างถูกต้องตามกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์ผมบอกว่าผมได้จากผู้ต้องกักที่อยู่ในสที่อยู่ในห้องห้องกักของสตมสวนพลูเพราะว่าคนต้องเข้าใจว่าชาวโรฮิงชาวอุยกูร์เนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยที่เขามาอยู่ในห้องกักณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ผ่านห้องเรือนจำมาหลายๆคนนะครับเพราะมีคดียกยกตัวอย่างเช่นกรณีที่มีการแหกห้องกักของสตมที่มุกดาหารก็มีทั้งหมดเจ็ดคนห้าคนเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำนะครับแต่อีกสองคนเนี่ยเขาก็ออกมาอยู่ห้องกักก็คือสองคนที่ผม
คุณกัณวีร์บอกว่าจริงๆเรื่องกระดาษนี้จริงไม่จริงไม่ใช่สาระสำคัญก็คือรัฐบาลต้องมายืนยันว่าพวกเขาสมัครใจกลับไปจริงหรือไม่